คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ผมแค่เป็น เอฟ ซี คุณผิง และเห็นว่าคุณผิงกำลังเปิดเซิร์ฟ Minecraft อยู่ ผมได้ทำการสมัคร member มาแล้วมาเล่นเซิร์ฟนี้ และนี่คือเซิร์ฟ SalmonSMP ครับผม ปกติถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องเริ่มจากการตัดไม้ใช่ไหมครับ แต่ผมขี้เกียจไปตัด ผมก็เลยมาหาเพื่อนผมที่เล่นมาก่อนหน้านี้ เอาง่ายๆผมมาขอของจากมันนั่นแหละ แล้วผมก็ได้มาพอสมควรเลย มันจะทำให้การเริ่มต้นผมมันง่ายยิ่งขึ้น พอได้ของมาก็เริ่มออกเดินทางหาสถานที่สร้างบ้านกัน และพวกเราก็ได้ตกลงกันว่าเราจะสร้างบ้านกันบนน้ำ สิ่งแรกที่พวกเราทำก็คือการตีกรอบขึ้นมาก่อนให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม จากนั้นก็วางโต๊ะ craft แล้วก็ craft ป้ายขึ้นมา แล้วก็เอาป้ายไปแปะไว้ที่หน้าเกาะเพื่อจะบ่งบอกทุกคนว่าตรงนี้คือบริเวณสร้างบ้านของผม และครับอุปกรณ์ต่างๆติดไม้ติดมือไว้ด้วย และผมกับเพื่อนเราก็ได้คุยกันว่าเราต้องไปหาเพชร เพราะเซิร์ฟนี้ส่วนใหญ่เขาซื้อขายกันด้วยเพชรนะครับ ผมบอกเลยนะ ผมได้เหล็กมาเยอะขนาดนี้ตอนต้นเกมยังไงผมก็ไม่ตายเด็ดขาด ใครมันจะโง่ตายทั้งที่มีเหล็กพร้อมขนาดนี้ เออ <laughs> เอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จากนั้นผมก็ไปเก็บของตรงที่ผมตาย บอกเลยนะว่ามันหาโคตรยากเลย แต่สุดท้ายผมก็เจออยู่ดี และคิดว่าผมกับเพื่อนจะเข็ดไหม <laughs> ไม่ แล้วพวกเราก็เดินทางกันต่อเพื่อจะหาเพชร เดินมาจากบ้านโคตรไกลแต่ผมก็เจอถ้ำแล้ว พวกเราไม่รีรอแล้วก็ลงถ้ำกันเลย พอสำรวจไปสักพักก็ได้เจอกับเหมืองที่ใหญ่มาก ตอนผมขุดแร่อยู่ผมก็ได้เห็นว่าอาหารผมเริ่มหมด แล้วประเด็นคือเราไม่สามารถกินอย่างอื่นได้เลย ซึ่งเซิร์ฟนี้มีอาหารประจำวันอยู่ ถ้าคุณผิงสุ่มได้อะไรเราก็ต้องกินอันนั้นตลอด เป็นไงล่ะ ฟังดูดีไหม ก็ดี ดี ดีแหละ และที่คุณเห็นอยู่ผมกำลังทำที่ตกปลา เพราะมันเป็นอาหารสิ่งเดียวที่ผมจะหาได้ในตอนนี้ พอผมทำที่ตกปลาเสร็จผมก็ควรตกปลาอยู่ด้านในใช่ไหม แต่ผมคิดอะไรไม่รู้ผมออกไปข้างนอก คุณลองเดาดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้ย เอาล่ะ ขอพักจากการลงเหมืองก่อน ขอมาตัดต้นไม้ชิวๆ และมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือคนข้างบ้านเขามาแจ้งว่าบ้านผมมันเข้าบริเวณบ้านเขามากเกินไป เพราะฉะนั้นผมก็เลยทุบเกาะออกให้หมด แต่คนข้างบ้านเขาก็มาบอกผมว่าสามารถสร้างตรงนี้ได้ แต่ทำให้มันเล็กลง ไอเราก็ใจร้อนทุบทิ้งซะหมดเลย แต่รออะไรล่ะครับ ผมก็ตีกรอบขึ้นมาใหม่ แล้วก็ปักป้ายไว้เหมือนเดิม จากนั้นผมก็ไปลงเหมืองใหม่อีกรอบนึง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมมีเพื่อนที่เล่นก่อนหน้านี้มาด้วย เขาน่าจะทำให้ผมปลอดภัยได้บ้าง พอผมลงเหมืองผมขุดได้ไม่กี่นาทีผมก็ได้เจอกับเพชรเขาแล้ว ตอนนั้นผมดีใจเป็นอย่างมากที่เจอเพชรและยังไม่ตาย ผมไม่รอช้าได้ทำการวางโต๊ะ craft และ craft ที่ขุดเพชรขึ้นมา และความโชคดีของผมมันก็ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะว่าผมได้ยินเสียงลาวา ผมก็เลยขุดไปตามเสียงที่ได้ยิน ผลสรุปคือผมได้เจอเพชรและกรง spawn ของซอมบี้ ผมได้ทำการจดพิกัดและปักป้ายแสดงความเป็นเจ้าของ หลังจากนั้นผมก็เดินทางกลับบ้านพร้อมกับเพชรอีกสิบเม็ดที่ได้มา พอถึงบ้านผมก็ได้ถามเพื่อนว่าแถวนี้มีที่ enchant ฟรีหรือเปล่า
ไอจะ enchant อะ enchant ตรงไหนพาไปหน่อยถ้าฟรีอะ
ตามมาตามมาตามมา
พอผมมาถึงที่ Enchant ผมก็ได้เช็คว่าที่ขุดผมมันจะเป็นอะไร สิ่งที่ผมอยากได้คือ Fortune แต่ที่คุณเห็นคือมันได้ละมุนสัมผัสหรือ Silk Touch นั่นเอง ระหว่างกลับบ้านผมก็มาเช็คด้วยว่าอาหารประจำวันวันนี้คืออะไร แล้วก็ตามที่คุณเห็นเลยอาหารวันนี้คือปลาดิบและแตงโม ต่อมาผมก็ได้เห็นว่าคุณพิงนัดประชุมของเซิร์ฟเวอร์ ผมก็ได้ทำการหาที่ประชุมอยู่นานสักพักหนึ่งจนมาเจอที่ประชุม ถึงผมจะมาสายนิดหน่อย แต่ผมก็มาทันนะ ผมจะสรุปให้สั้นๆนะครับ การประชุมวันนี้ไม่มีอะไรมาก แค่คุณผิงอยากให้ทุกคนเสนอระบบว่าอยากเอาอะไรเข้ามาเล่น หรือกิจกรรมต่างๆที่สนุกๆ การประชุมก็มีประมาณนี้นะครับ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมแล้ว แต่จะเป็นประมูลอะไรเอ่ย กางเกง Mending นะครับ ใครที่อยากได้กางเกง Mending ไปครอบครองนะครับ ก็สามารถประมูลกันที่นี่ได้เลย
การประชุมทุกครั้งจะมีการประมูลเป็นอย่างสุดท้ายอยู่เสมอ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่า Mending ไม่สามารถเอาไปแลกจาก เอ็น พี ซี ได้เพราะว่าเป็นกฎของเซิร์ฟนี้ เพราะฉะนั้น Mending จะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด
สี่สิบสามบล็อกน้องเจนครั้งที่สองครับสี่สิบสามบล็อกน้องเจนครั้งที่สามครับน้องเจนเป็นคนได้นะครับผม
ไม่อยากเชื่อเลย แค่กางเกงเพชร Mending ตัวเดียว ต้องใช้เพชรถึง สี่สิบสาม บล็อก งั้นผมต้องไปหาเพชรบ้างแล้วล่ะ พอกลับมาถึงบ้านผมก็ได้ตะลึงกับเกาะที่ใหญ่ขึ้น เพราะเพื่อนผมเป็นคนทำไว้ แล้วผมก็กลับไปที่เดิมที่เจอกรง spawn ตอนแรก เพื่อจะสร้างที่ปั๊มเลเวล แล้วผมก็สร้างจุดปั๊มเวลได้สำเร็จ หลังจากนั้นผมก็ตีซอมบี้ไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะเวล สามสิบ พอเลเวล สามสิบ ผมรีบกลับบ้านเพื่อจะไป enchant ที่ขุด แล้วก็ enchant หลังจากนั้นผมก็มาตกปลาเพื่อจะให้เป็นเลเวล สามสิบ อีกรอบนึง พอตกปลาไปสักพักผมก็ดันเบื่อก็เลยลงเหมืองดีกว่าขอบอกทุกคนเลยนะครับว่าการลงเหมืองครั้งนี้ผมใช้เวลาไปทั้งหมด สาม ชั่วโมง และนี่คือทั้งหมดที่ได้มาใน สาม ชั่วโมงนั้นนะครับ ใช้คำว่าของโคตรฟูลแต่ก่อนจะขุดเพชรได้นั้นผมต้องมีที่ขุด Fortune ซะก่อน ผมเลย enchant ที่ขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ Fortune บอกเลยว่าใช้เวลาโคตรนาน จนสุดท้ายผมก็ enchant ได้ Fortune คุณอาจจะคิดว่าทำไมผมได้ง่ายเกินไปใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วผมใช้เวลาไปตั้งหนึ่งชั่วโมง ใช้คำว่าโคตรเหนื่อยเลยแหละ พอถึงบ้านผมก็เอาแร่ทั้งหมดมารวมกัน ดูสิว่ามันเยอะมากแค่ไหน บอกเลยได้ขุดแร่แบบนี้มันฟินสุดๆ ใช้คำว่าผมเป็นมหาเศรษฐีได้เลย จากนั้นก็เอาเพชรมา craft ชุดเกราะ พอได้ชุดเกราะพอผมก็ลงมืออีกรอบนึง พอดีว่าผมยังไม่พอใจที่ได้เพชรแค่นั้น ผมเลยต้องหาเพชรเพิ่มว่าผมจะใช้เพชรในการประมูล พอขุดเสร็จผมก็กลับมาบ้านเพื่อจะวางแร่รวมกันทั้งหมดแล้วขุดทีเดียว การลงเหมืองครั้งนี้ผมได้มากกว่าครั้งก่อนซะอีก และนี่คือผลประกอบการครั้งที่สองในการลงเหมืองของผมนะครับ บอกเลยผมพร้อมใช้เพชรทั้งหมดในการประมูล และแล้วก็ถึงเวลาประชุมเซิร์ฟเวอร์ แล้ววันนี้ผมก็มาทันเวลาด้วย การประชุมครั้งนี้เซิร์ฟเวอร์ได้มีการอัปเดตการเก็บภาษีเข้ามา มีภาษีพื้นที่ของบ้านแล้วก็ Fortune แต่ผมไม่ค่อยห่วงเรื่องนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเพชรเยอะมาก และแล้วเวลาที่ผมรอคอยก็มาถึง
ส่วนต่อไปจะเป็นการประมูลกางเกง Mending บวก Unbreaking นะครับ กางเกง Mending นะครับ ตอนนี้มีสามตัวนะครับ มีสามตัว
ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ตอนนี้กางเกง Mending มีถึง สาม ตัว ซึ่งผมวางแผนไว้ว่าผมจะเอาตัวที่ สอง เพราะคนส่วนใหญ่เขามักจะประมูลตัวแรกและตัวสุดท้ายแพงเสมอ เพราะฉะนั้นตัวที่ สอง จะถูกที่สุด แล้วการประมูลก็ได้เริ่มขึ้น
สามสิบบล็อกที่คุณเซนนับสอง สามสิบบล็อกที่คุณเซนนับสามครับ ยินดีด้วยครับคุณเซนสำหรับกางเกง Mending
แล้วการประมูลกางเกงตัวแรกก็ได้ปิดประมูลไปถึง สามสิบบล็อก diamond
ขอเปิดที่ยี่สิบ diamond ครับผม
เปิดเลยเขียนเลย
ยี่สิบ diamond นะครับหกโอ้ยี่สิบบล็อกที่คุณโฟนเหรอครับ อันนี้จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่ายี่สิบบล็อกที่คุณโฟนครับยี่สิบเอ็ดบล็อกที่คุณลูน่าครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสองเขียนไปยี่สิบสอง limit เรายี่สิบสามพอ
สู้เลยเพื่อนสู้มันสู้มันเพื่อนสู้มัน
ยี่สิบสองบล็อกที่คุณโฟนครับยี่สิบสองบล็อกที่คุณโฟนตอนนี้สำหรับกางเกง
ห้ามเกินสามสิบ
ได้เพื่อนได้เพื่อน
Mending บวก Unbreaking สามนะครับ หายากพอสมควรนะครับ ต้องไปหาที่ Ancient City เท่านั้นนะครับ จังหวะนี้
เออเออจริงหายากจริงอันนี้หายากจริง
โฟนยี่สิบหกยี่สิบหก
ยังมีไหมครับมีไหมครับ
ถ้าไม่พอเดี๋ยวกูลงช่วยเดี๋ยวกูลงช่วย
เออเอาไปเลยยี่สิบหกยี่สิบหกคน
ยี่สิบยี่ยี่สิบหกบล็อกที่คุณโฟนครับผมยี่สิบหกบล็อกที่คุณโฟน มีใครอีกไหมครับ มีใครอีกไหมยี่สิบหกบล็อก นับหนึ่ง
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยได้เว้ยได้เว้ย
ยี่สิบหกบล็อกนะครับ ที่คุณโฟน นับสองยี่สิบหกบล็อกที่คุณโฟน นับสามครับปิดประมูลครับผมยินดีด้วยครับคุณโฟน ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยยี่สิบหกบล็อกครับขอบยินดีครับ
เป็นสองวันได้ขนาดนี้
ยินดี
นั่นแหละครับ ผมก็ปิดประมูลกางเกงตัวที่สองได้ภายใน ยี่สิบหก diamond ซึ่งถูกกว่าตัวแรกซะอีก และตัวที่สามก็ปิดประมูลไปถึง สามสิบหก บล็อก diamond ซึ่งแพงมาก และทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนผมเลย บอกเลยว่าผมคุ้มสุดๆ หลังจากนั้นผมก็กลับบ้านมา แล้วผมก็ได้ข่าวมาด้วยว่าคุณผิงจะจัดกิจกรรมสร้างบ้าน แต่ดูตรงที่ผมอยู่สิ ถ้าเป็นแบบนี้ผมไม่มีโอกาสชนะแน่นอน ผมเลยมีไอเดียขึ้นมาที่จะเปลี่ยนสี่เหลี่ยมโง่ๆนี้ให้กลายเป็นเกาะที่สวยงาม ผมเลยออกไปหาทรัพยากรง่ายๆที่จะหาได้ทั่วไปก่อน ก็คือดิน การจะสร้างเกาะขึ้นมามันจำเป็นต้องใช้ดินเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมเลยขุดทั้งวันเลย แล้วความบังเอิญอะไรก็ไม่รู้ ที่ที่ผมขุดดินอยู่มันอยู่ใกล้กับ spawn ซอมบี้ที่ผมเจอตอนแรก แล้วผมก็เห็นว่าในตัวผมไม่มีเลเวลเลย ผมก็เลยว่าจะลงไปเก็บเวลซะหน่อย คุณอาจจะคิดว่าทำไมผมกล้ากระโดดลงไปใช่ไหมครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เพื่อนผมได้มาที่นี่แล้ว ผมนึกว่าเพื่อนจะวางน้ำไว้ซะอีก แต่ความเป็นจริง บอกเลยว่าผมใจหายสุดๆ เกือบจะได้ไปคุยกับพระอินทร์ซะแล้ว หลังจากนั้นก็มาเก็บเลเวลต่อ พอผมได้เลเวลที่พอใจผมก็เลยกลับมาบ้าน พอมาถึงบ้านผมก็ได้เริ่มโปรเจกต์การสร้างเกาะ อย่างแรกเราต้องวางดินให้เหมือนเกาะมากที่สุด วางทั้งหมดสองชั้น จากนั้นก็ขุดตรงที่เหลี่ยมๆออกให้หมด แล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วผมก็จะสร้างต้นไม้ขนาดใหญ่ไว้ที่เกาะด้วย ผมใช้เวลาสร้างอยู่สักพักหนึ่ง แล้วมันก็ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาใบไม้มาใส่ทั้งหมดสี่ก้าน และใส่ detail ที่ต้นไม้และใบไม้ และพอผมสร้างเสร็จมันก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันคงไม่ชนะ ถ้ามันยังไม่ใหญ่พอ เพราะฉะนั้นผมเลยจะขยายเกาะและสร้างบ้านเพิ่ม และนี่คือการสร้างเกาะและบ้านของผม อย่างแรกผมเอาดินมาต่อกันให้ได้เหมือนเกาะมากที่สุด และวางดินให้เสมอกันทั้งหมด จากนั้นก็เอาบล็อกมอสมาตกแต่งทั้งเกาะและเริ่มสร้างบ้าน ซึ่งบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของผม ผมได้สร้างให้กับเพื่อนผมไว้ก่อนนะ และที่ผมคิดไว้เกาะผมจะคุมธีมด้วยสีแดง ผมใช้เวลาสร้างนานมาก เพราะว่ามันต้องใช้ไม้สีแดง ซึ่งไม้สีแดงมันตัดยากเหลือเกิน มันตัดยากยังไม่พอ เพราะว่าตัดทีนึงมันยังได้น้อยอีก แล้วต่อไปก็ถึงคิวบ้านของผม ซึ่งบ้านของผมมันจะคล้ายๆของเพื่อนนะ เพราะว่าผมได้ทำเป็นสไตล์เดียวกัน แล้วบ้านของผมเนี่ยใช้เวลาสร้างนานกว่าบ้านของเพื่อนผมอีกนะ เพราะว่า detail มันเยอะกว่า ถ้านับเวลาในชีวิตจริง ทั้งเกาะนี้ผมใช้เวลาไปทั้งหมด ห้า วันเต็มๆเลย ส่วนใหญ่ที่มานานเนี่ยคือการหาของอย่างเดียวนะครับ แล้วตอนนี้บ้านผมก็ได้เสร็จไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วไอ้หลังคาสีแดงของบ้านผมเนี่ยมันใช้เยอะมาก บางทีไม้มันหมดผมก็ต้องกลับไปตัดใหม่ ใช้คำว่าเหนื่อยสุดๆเลย แล้วผมก็ทำให้หลังคาผมตรงนี้มันแหลมขึ้นมาด้วย แล้วผมก็เปลี่ยนพื้นให้เป็นหิน แล้วก็สร้างต้นไม้เล็กๆไว้ตรงนี้หนึ่งต้น ซึ่งต้นที่ผมสร้างมันเป็นต้นบอนไซนะ แล้วข้างบ้านผมมันโล่ง ผมเลยทำที่ปลูกข้าวซะเลย แล้วก็ต้องมีหลังคาด้วย แล้วเกาะของเราก็มีร้านขายอาหารเล็กๆด้วย แล้วคุณผิงก็ได้อัปเดตการวาดรูปเข้ามาในเซิร์ฟนี้ ผมเลยทำที่นั่งวาดรูปชิวๆ ใครอยากวาดรูปตรงนี้ก็มาได้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไร ผมเลยทำเป็นบ่อปลาซะเลย แล้วก็ใส่ต้นไม้เข้าไปต้นหนึ่ง แล้วตรงนี้คือหอศิลปะ ในเมื่อบ้านผมยังมีฟาร์มข้าว ทำไมบ้านเพื่อนผมจะไม่มีล่ะ แล้วผมก็จะไม่ลืมที่ต้องทำหลังคาด้วย และอย่างสุดท้ายคือการตกแต่งส่วนของด้านหน้าเกาะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำ YouTube เลย ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรืออยากให้ปรับปรุงอะไร คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ งั้นเราจบคลิปโดยการ insert เกาะสวยๆของผมละกัน และนี่คือเกาะของผมที่ใช้เวลาสร้างหมด ห้า วัน